สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปติดตามรับชมค่ะ
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศในเขตพื้นที่ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และพิจิตรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนคุณภาพอากาศในวันนี้พบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ หกสิบสี่ถึงสองร้อยสี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สี่สิบหกถึงสามร้อยห้า คุณภาพอากาศในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับปานกลางโดยมี สอง จังหวัดที่คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพคืออำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเรามาดูในส่วนของจุดความร้อนสะสมกันบ้างครับในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือวันนี้พบ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ เจ็ดสิบห้า จุดเขตสปก สิบสอง จุดป่าสงวน เจ็ดสิบสาม จุดพื้นที่เกษตร ยี่สิบเอ็ด จุดชุมชนและอื่นๆ หก จุดเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าลดลงถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ จุดส่วนการปฏิบัติงานประจำวันนี้อากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ของกองทัพอากาศบินค้นหาจุดความร้อนสี่เป้าหมายในพื้นที่อำเภอแม่แตงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่อากาศยาน บี ที หกสิบเจ็ด ของกองทัพอากาศปฏิบัติการเข้าควบคุมไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มณฑลบกที่ สามสิบแปด ร่วมบูรณาการกับส่วนราชการท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาเข้าดำเนินการดับไฟป่าในพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์ตำบลขึ่งอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า จัดกำลังพลออกลาดตระเวนในพื้นที่ป่าชุมชนตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด ทำการลาดตระเวนป้องกันไฟป่าหมอกควันรอบบริเวณฐานปฏิบัติการณฐานกรุงไม้สักตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนการประชุมวางแผนหาแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนหนึ่งครั้งการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจำนวนสามครั้งการดำเนินงานควบคุมไฟป่าไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวนแปดครั้งการลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวนแปดครั้ง การฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนหนึ่งครั้ง